สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเจอเจอกับครูทับทิมนะคะ วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะอยู่ที่คอกน้องตั๊กแตนนะคะ น้องตั๊กแตนคอกนี้นะคะครูทับทิมก็เลี้ยงเป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะวันนี้ก็เลยเป็นมีคลิปที่จะมาเป็นคลิปที่เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ครูทิมเจอเองนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับฟาร์มอื่นนะคะ ก็หลายๆคลิปนะคะครูทิมก็จะบอกเพื่อนๆเสมอว่าเป็นประสบการณ์จากที่ตัวเองทำแล้วก็มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ อย่างน้อยก็จะได้เป็นวิทยาทาน แล้วก็เป็นวิธีการเตรียมตัวสำหรับเพื่อนๆที่ลองคิดที่จะทำอะไรก็ตามตามแนวทางที่ครูทีมทำไม่ว่าจะเกษตรอะไรก็ตามนะคะ มีข้อดีข้อเสียเจอเจอปัญหาอะไร ก็จะมาทำคลิปนะคะ มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของคลิปนี้นะคะก็คือว่า ปัญหาของครูทีมที่เจอในคลิปนี้ที่จะบอกเล่ากับเพื่อนๆก็คือว่าจะเห็นว่าตั๊กแตนรุ่นสามครูทับทิมเนี่ยได้เอามาลองเลี้ยงบน บนรถก่อนนะคะ เพราะว่าเราเจอปัญหาหนึ่งนะคะ เราเจอปัญหาหนึ่งที่ คิดว่าหลายท่านก็อาจจะเจอเหมือนกันนะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องของโรงเรือนนะคะ จากคลิปก่อนหน้าเราพูดถึงปัญหาเรื่องของการฝนตกนะคะ หรือว่าตั๊กแตนที่ตายเพราะอะไรนะคะ โดยเฉพาะตั๊กแตนที่เราเลี้ยงหน้าฝนใช่ไหมคะเพื่อนซึ่งมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะตายหรือว่า ไม่เขาไม่ค่อยโตเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีแสงแดดเขาก็จะไม่ชอบกินอาหารเนาะนะคะเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงหรือโตสักเท่าไหร่นั่นก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ส่วนปัญหาวันนี้นะคะก็คือปัญหาในเรื่องของโรงเรือนที่เราเจอนะคะก็คือว่า สภาพโรงเรือนที่อาจจะทำ ไม่ไม่ค่อยที่จะแข็งแรงทนทานเท่าไหร่ด้วยหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็คือครูทิมเนี่ยอาจจะใช้โรงเรือนหลังคาที่เป็นพลาสติกใสนะคะพลาสติกใสถ้าระยะเวลาในการทำตอนนี้ก็ครูทิมเริ่ม เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ประมาณเดือนมิถุนาเนาะก็ได้สี่เดือนเต็มนะคะ ในห่วงระยะสี่เดือนเต็มนะคะ เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝนตก ตลอดนะคะ แดดออกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะหลังคาก็มีแค่พลาสติกนะคะ เรายังเราไม่มีอย่างอื่นคุมไว้นะคะ เราก็เลยเจอปัญหาว่าหลังคาตอนนี้ เริ่มเจอลมนะเจอแดดความกรอบของหลังคานะคะ ก็คือใช้การไม่ได้ ถ้ามีฝนมาอีกรอบนึงนะคะ ก็คือ ตั๊กแตนโดนฝนนะคะ ซึ่งตั๊กแตนโดนฝนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะอ่าแต่ก็ข้อดีก็คือว่าในช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฝนนะคะ ปลายฝนอาจจะ อาจจะไม่มีฝนก็ได้ อันนี้เราก็คิดเผื่อ แต่ถ้ามีฝนเราก็ต้องมีวิธีการแก้ปัญหา ก็เป็นเป็นโจทย์ที่เราจะต้องคิดเผื่อไปด้วยใช่ไหมคะเพื่อนนะคะ ก็คือเป็นโจทย์ที่เวลาเราทำเกษตรแล้วเราเจอปัญหาเราก็มีวิธีการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะคะอ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะคะว่า ลักษณะโรงเรือนที่เราเจอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อน อ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปดูปัญหาที่เกิดกับโรงเรือนนะคะอีกอันนึงนะคะที่ครูทิมเจอปัญหานะคะก็คือว่าตัวมุ้งของเขาเนี่ยนะคะมุ้งหรือคอกเขาเนี่ยค่ะก็ ตั๊กแตนรุ่นสองนะคะกัด กัดซิปนะคะเพื่อนซิปสีดำกัดขาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอน้องรุ่นสามมาเนี่ยเราก็ ใช้วิธีการสั่งซิปมาใหม่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนที่อาจจะเจอนะคะเจอแน่ๆแล้วครูทิมว่า เขากัด ตั๊กแตนกัด ตอนนี้ก็กำลังหวั่นใจอยู่ว่า ตัวเล็กๆนี่จะเล็ดลอดออกไปได้ไหมนะคะ ซึ่งซึ่งรุ่นที่สองนี่เราก็ใช้วิธีการใช้มุ้งตัวนี้นะคะเข้าไปอยู่ในมุ้งของรุ่นแรกนะคะเพราะมันตัวเล็กรุ่นแรกก็โดนกัดเป็นรูหมดเลยนะคะเพื่อนนี่คือปัญหาหนึ่งนะคะที่เจอนะคะอันนี้ครูทิมเจอเองนะคะ อ่าแล้วก็ตอนนี้เราก็ อ่าลองเอาเขามาไว้ข้างใน ในบ้านก่อนนะคะแต่ก็จะมีโซนที่โดนแดดนะคะเพราะว่าถ้าไม่โดนแดดตั๊กแตนเขาไม่กินเหยื่อนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็แก้ปัญหาอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรือนนะคะ มาดูโรงเรือนของคอกของตั๊กแตนของครูทับทิมนะคะ ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าเราเริ่มเลี้ยงประมาณมิถุนายนนะคะ มิถุนานี่ก็ อันนี้เป็นคอกแรกนะคะที่เราสั่งมาเป็นมุ้งที่มีขนาดใหญ่นะแต่เราก็ไม่ได้หยิบออกนะคะเพื่อนเพราะว่า รุ่นแรกนี่เขาจะกัด ขาด นะคะนี่คือปัญหาหนึ่งนะคะ เป็นรูใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวเล็ก มาลงเลยเนี่ย ก็น่าจะ ออกไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ตัวเล็กที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เอามาเข้ามาในโรงใหญ่นะคะก็สามารถเลี้ยงไปได้นั้นรอบ เป็นตั๊กแตนรุ่นสองนะคะ รุ่นสองนี้มาดูหน้าตาของโรงเรือนที่ครูทิมพูดไปนะคะก่อนหน้าก็คือว่า ข้างบนเนี่ยเราใช้พลาสติก พลาสติกตอนนี้ขาดเจอลมนะคะเจอลมเจออะไรนะคะ อาจจะ ไม่ค่อยถาวรเท่าไหร่นะคะด้วยด้วยที่ ตัวเองทำโรงเรือนประมาณนี้หรือเปล่านะสำหรับท่านอื่นก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะคะแต่ว่าสำหรับท่านที่คิดจะเลี้ยงแล้ว ทำลักษณะแบบนี้นะคะก็คงจะอาจจะได้เปลี่ยน หลังคาใหม่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามัน หมดหน้าฝนไปแล้วมันก็มันน่าจะมีปัญหาตอนนี้ครูทิมก็ ยังจะหาวิธีการอยู่นะคะว่าเราจะซื้อพลาสติกมาใหม่ไหมนะพลาสติกก็ไม่แพงนะคะเพื่อนไม่แพงทีมใช้แค่สี่เม็ดเม็ดละสี่สิบกว่าบาทนะคะ ตอนนี้คงต้องต้องโละตัวนี้ออกนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะเจอนะคะ ก็มาบอกเล่ากับเพื่อนๆนะคะ ที่จะ ตัดสินใจอยากเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ นอกจากความที่เราจะต้องหาอาหารให้เขาเช้าเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเจอ ปัญหาอุปสรรค เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บางคนก็อาจจะทำให้ท้อหรือไม่อยากเลี้ยงต่อก็ได้นะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปและชมคลิปดีๆจากคุณทับทิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ